อร่อยระดับไหนเนี่ย
อร่อยเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยเหรอ
แมง
อืมอันเนี้ย บอกรสชาติก่อน
อร่อยมากเลยครับกินนะ
อันนี้คืออะไร
กินเปล่า
พ่ออัพคำหนึ่ง อื
ใส่พริกนะฮะ
แล้วแต่
ไหนวะ
นี่มะนาวมะนาว
ไหนว่ามองไม่เห็น ไหนวะเนี่ย นี่ กว่าจะมองเห็น
พี่ใส่พริกนะตูน
น้ำแตก
กินได้กับพี่ไหมเนี่ย
ทำไมมันน้อยอ่ะ
โอ้โหนี่ก็เทให้อีกนะน่ะ ไม่น้อยแล้วระดับนี้ไม่มีน้อย
ถ้าหมดเราก็ซื้อใหม่
นี่เสิร์ฟครับ เสิร์ฟครับอันนี้เสิร์ฟแป๊บซีด้วยนะครับแต่หลอดไม่มีนะ
ครับ
โอ้ใส่พริกเหรอ
แม่นแล้วครับ
มีวางไว้ตรงนี้นะครับ <coughs> โอ้นั่งกินอยู่ใต้แบบข้างต้นไม้ เป็นไง บอกรสชาติก่อน
อร่อยมากครับ
ทำไมไม่คนเข้ากันก่อนลูกมาพ่อคนให้ นี่คนเข้าไปหากันก่อน
ขอเลยเนี่ยแบบเนี้ย
เพิ่มอีกก็ได้นะน้ำจิ้มเขาให้มาชุดละสอง
ชุด
น้ำจิ้มนี่ลุงสุนทรให้มาชุดละ
สอง
สองถุง
เอ้ยเอาตะเกียบพี่ทำไม
มีทั้งพริกทั้ง ไม่พริกนะครับทุกคนครับ
ใส่พริกกับมะนาวครับ
อืม
ถ้ากินไม่อิ่มก็เอาอีกได้
อีกได้
เขาเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหม
เขาเปิดนานแล้วแต่เขาเพิ่งมาขายแถวบ้านเราไงเราก็เลยสั่งได้ไง สั่งได้นะคนแถวบ้านเอื้อ
เพราะบ้านเขาก็อยู่บ้านเอื้อ
ใช่ไง คนแถวบ้านเอื้อสั่งได้หมดเนี่ย
เขาเป็นนิติใช่ไหม
ไม่เขาก็เป็นลูกสุนทรไง
ลุงสุนทร
เต็มอะไรเนี่ยเต็มร้อย อะไรคลายคลายออกเออ
เป็นไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เต็ม ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเนี่ย
ลอยเต็มหนึ่งพัน
อืม เนี่ย
กิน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 
มา
กินกินกิน
เหมือนกุ้งกะละมังเลยอ่ะ
เออกุ้งกะ
กุ้งกะละมังไหมพ่อพ่อลองลองชิมสักคำหนึ่งสิ อืมมึง มึงพ่อขอชิมคำหนึ่งนะเอาแบบคำเป้งๆนะเอาออกเอาไม่ออก คำเป้งๆนะทุกคนครับ
ไม้ไว้ตรงนี้
อืม อร่อยมาก มากมากเลย
รสชาติดีอยู่นะ
อืม
แกทำอร่อยมากอ่ะ
ใช่ อืม อืม
เพิ่งสั่งมา ส่งหมาด
มัน
ร้อนๆอยู่เลยครับ ดู คำโตๆ โอ้โห
ๆแต่หอยทอดก็อร่อยนะ
อืม อร่อยทุกอย่าง
ขอชิมหน่อยนะ ไม่อิ่มค่อยเอาใหม่ อันนี้หอยทอด
มันไม่ต้องห่วง ว่าจะหมดหรือไม่หมด
มีอีกถุง
คำโตๆเลย
เราต้องพูดภาษาไทยบ้าง
นะ
เบิ้งครับพี่หลังเบิ้ง
แต่บอกว่าจะพูดภาษาไทย
ว้าว
หอยทอดกับ หอยทอดกับ
ผัด
ผัดไทย
อร่อยมากเลย
เพราะอร่อยทั้งสองอย่างเนี่ย
อร่อย
อร่อย
โอ้ย อย่าลืมดูหนังสัปหยดนะ
หืม
หนังสัปหยด
คืออะไรอ่ะ
หนังสับประโยชน์
อืม
หนังสับประโยชน์
อยากดูหนังอะไรอ่ะ หนัง อืมอร่อยครับ อืม คักน้อง
แซ่บเด้อไม่ดีครับ
แซ่บเด้อ
พ่อนี้มันคืออะไรอ่ะ
แซ่บไหม อันนี้เขาเรียกเต้าหู้
เต้าหู้ทอด
ทอดก็ได้หรือใส่อันนี้ก็ได้ อืมการ์ตูนชอบหอยลูก
ฮะ
ชอบหอยทอด
อืม
ใส่อีกไหมล่ะน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยมากเลยครับ
มันมีหอย พอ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  พอ
The Ghost Rider
จะได้อร่อย แต่ถ้าพ่อชอบแบบ ฉ่ำๆนะเป็นพ่อนะ
อืม
แต่นี่แม่
แบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะพ่อนะ
หืม
แบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มกินเลย น่าเครียดจังเลย
เครียดอะไรวะ
ก็หน้าพ่อเครียด
อืมครับ
ไม่เห็นจะเครียดเลย
มา อืม
อันนี้ห่อเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย
อืมจะหมดแล้ว
ไม่ใช่ห่อเล็กๆนะ กินให้หมดเลย ว้ายเป็นไง
ดู
อืม
อันนี้เวทีที่ถ่ายทำเราจะเป็นเออป่าเป็นสวนแล้วเนี่ย
เอ็มดูด้านหลังก่อน
ขนุนตายแล้วหนึ่ง
ดูสวย
ตายอันนึงแล้วก็
ที่เราถ่ายคลิปก็จะเป็นป่าเล็กๆแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
มีดอกไม้ด้วย
ไหน
ใช่
นั่งกินข้างดอกไม้
แล้วก็จะมีบ้านเอื้อ
เร็วๆรีบกินดิ
กูยับมาแล้ว
เร็วๆคุณยัดมาเร็วๆ
จะหนูจะอิ่มไหม
ใช่ปะ
ใช่แล้วเร็วๆวันนี้เราต้องไปเรียนพิเศษต่อนะเนี่ย เราก็ต้องรีบกินหน่อย อิ่มแล้วเหรอ ฮะ
เฮ้ยมันเขียนเล่นอย่างเงี้ย
ห้ามเขียนเล่นดิอันนี้ปลาหมึกกับอันนี้ ดูการกินกุ้งของการ์ตูนนี่นี่ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับกินข้าวก่อนกำลังจะเสร็จ ใกล้ ใกล้เสร็จแล้ว เขี่ยมาใส่อย่างนี้สิเขี่ยไปทิ้งทำไมอ่ะ โอ้โอ้โหผัดไทยหอยทอด ทะเลด้วย <coughs> เอาอีกป่ะล่ะ อืม
อืม
วันนี้ใครจะเอาแชมป์
ฮะ เอาอะไรนะ
ใครจะได้แชมป์วันนี้ ขอกินน้ำด้วยนะ อร่อยไหม เคี้ยวอะไรหนึบหนับหนึบหนับ ใส่รองเท้าก็ไม่ถูกข้างโอ้เห็นไหมนะรองเท้าเออ
ใครจะหมดก่อน
เหยียด นั่นแหละ เหยียดรองเท้าเออให้ถูกข้างโอ้ตาย
ยังไงก็ไม่ถูกเหมือนเดิม
โอ้เก่งขนาดนี้ อร่อยไหมบอกพ่อก่อน อร่อยไหม
อร่อย
บอกท่านผู้ชมก่อนอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแซ่บๆครับบอกก่อน
อร่อยแซ่บๆครับ
สั่งมาจาก
อินโดนีเซีย
จากหน้า
สั่งมาจากบ้านเรือ
หน้าปันเอื้อ
เนี่ยเรานั่งใต้ต้นขนุนเรา
อืมไม่ต้องใช้ละ มา
น้ำล้างมือก็มีตรงนี้ อย่าดึงอย่าดึงห้ามดึงสายไฟ
นะ
อิ่มแล้วเหรอ อืม
เราต้องได้แชมป์
ไม่ใครกินใครกินอิ่มใครใครกินเยอะกว่าชนะ
ถ้าใครจะเป็นคนกินเยอะกว่ามาพ่อช่วย เมื่อกี้เห็นแมลงอะไรวะ
ฝนตกก่อน
มา โอ้โหจวดจริงๆ จวดครับ แป้งนี่นุ่มกรอบๆ อืม อืม เด็กชายการ์ตูนจะมีความสุขมากเวลาได้กินอะไรอร่อยๆ เดี๋ยวค่อยกินใหม่อีกทีนึงโอเคไหม กินพวกนี้ให้หมดก่อนก็พอ ถ้าอิ่มแล้วก็พอ อิ่มยัง
ขอบคุณที่เหยียบขาให้
ทำไม
ขอบคุณที่เหยียบขาให้ ทำไมอ่ะ
คัน ทำไม
โอเค พอแล้วโอ้โห
เอาเท่าไร